สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเย็นยงทองมายูนครับหรือโค้ชหมูครับพาทุกท่านมาที่สนามการท่าเรือ เอฟ ซี แต่ไม่ใช่เป็นสนามใหญ่นะครับด้านหลังนี่คือสนามใหญ่แต่เราเป็นสนามเล็กครับ เป็นสนามซ้อมครับของการท่าเรือ เอฟ ซี ครับวันนี้เราจะพาทุกท่านครับมาพบกับกิจกรรมการกุศล ดีๆนะครับ โดยมี พี่ๆแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับจะมามอบของอุปกรณ์นะครับอุปโภคบริโภคให้กับน้องๆนะครับที่อยู่ไกลนะครับจากต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวเราพาทุกท่านมาพบกับ บุคคลนะครับหลายๆท่านในครั้งนี้เลยครับตามหมูมาครับ เอาละครับว่าแล้ววันนี้ครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่เกิด งานวันนี้ได้นะครับก็เป็น ทีมหลักเลยนะครับเป็นทีมฟุตบอลนะครับของ ท่านเพื่อนรองแขกนะครับเดี๋ยวให้ท่านมาแนะนำตัวดีว่าทีมของเรา เริ่มต้นมาจากไหนเป็นยังไงนะครับในกิจกรรมแต่ละครั้งครับ
ครับสวัสดีครับพี่หมูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผมพลตำรวจตรีไพโรจน์สุขรวยธนโชติรองผู้บัญชาการไซเบอร์นะครับ ก็วันนี้ก็ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราทีมเพื่อนรองแขกและทีมเพื่อนสมาชิก ชมรมฟุตบอลบางแควันนี้ก็มาด้วยนะครับได้ร่วมกันทำจิตอาสาอีกครั้งหนึ่งตามวงรอบนะครับ เรา ได้รับการประสานงานจาก โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ครับ
เทคนิคดุสิตจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งก็ อยู่ห่างไกลนะครับมีความต้องการอุปกรณ์กีฬาต่างๆเครื่องอุปโภคบริโภคเสื้อผ้าต่างๆนะครับ วันนี้พวกเราก็ประกอบไปด้วยภาคราชการและเอกชน ลงทำ ซี เอส อาร์ กันนะครับแล้วก็ยังมีทาง
ครับ
ทางกรุงเทพมหานครด้วยนะครับที่มาด้วยเล่นในทีมเพื่อนลงแขกนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆที่มาร่วมกันนะครับวันนี้ก็ใช้สถานที่ที่สนามการท่าเรือ
ครับ
แห่งประเทศไทยนะครับมีกิจกรรมออกกำลังกายกันแล้วก็มอบสิ่งของเพื่อเป็นการทำสาธารณกุศลตามจุดประสงค์ของทีมฟุตบอลเพื่อนลองแขกครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับอย่างที่หมูเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ครับเรามาพบกับวัยรุ่นนะครับใจดีนะครับท่านนี้เลยดีกว่าครับมาแนะนำตัวเลยดีกว่านะฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมพัดนะครับพักนัททวิสุรัตน์นะครับ เจ้าของร้าน หนึ่งหกแปดไบราชพฤกษ์นะครับ ก็
ปัจจุบันเป็น
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน
ครับ
เจ้าของร้านอะไรฮะ
อ่า ร้านมอเตอร์ไซค์บิ๊กบิ๊กไบค์แล้วก็
มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์
รถวิบากมือสอง
โอเคครับโอ้ถือว่าเป็นวัยรุ่นยุคใหม่นะครับที่แบบว่าคืออะไรคือกำไรอะไรกับสังคมด้วย
ครับ ครับ ครับ
อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจที่ให้มาเกิดการที่เราเอ่อ คืนกำไรให้กับสังคม
ก็ปกติก็เป็นคนเล่นกีฬาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เห็นตามน้องๆบางคนที่ด้อยโอกาสกว่าเราที่เขาไม่มีผู้สนับสนุนนะครับหรือว่าตามโรงเรียนที่ด้อยโอกาสก็เลย
โอ้ครับ ครับ
มีแนวคิดว่าเราทำธุรกิจมีกำไรประสบความสำเร็จแล้ว ก็เลยอยากแบ่งปันตรงนี้ให้ครับ
มีทั้ง โรงเรียนและ
ครับอนามัยครับ
โรง อนามัยด้วยนะครับ
ครับที่ทำอยู่ทุกเดือนตอนนี้จะเป็นประมาณ
และส่วนใหญ่ก็จะเป็น เครื่องมือทางการแพทย์นะครับที่ยังขาด
ครับผม ครับ
หลายๆอย่างนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วส่วนจะทำทุกเดือน
ทุกเดือนครับ
ทุกเดือนเลยนะโอ้โหถือว่าเป็น
ครับผม
วัยรุ่นยุคใหม่เลยอ่ะอย่างเรื่องกีฬาเนี่ย
ครับ ครับผม
ใครแนะนำมาที่ทำเรื่องกีฬา
ก็เป็นโค้ชของลูกชายครับ
โอ้
เป็นโค้ชของลูกชายก็เป็นท่านอาจารย์เลศครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์อิสเรศเปียสุภูนะครับ ปัจจุบันก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนฝึกหัดฟุตบอล บี บี เค Soccer School นะครับ ตอนนี้ก็มีที่ตั้งสนามของเราก็อยู่ที่ถนนพระรามสองนะครับหลังเซ็นทรัลพระรามสองนะครับก็จะฝึกเด็กตั้งแต่อายุหกปีขึ้นไปนะครับจนถึงอายุสิบสี่ สิบห้าปีนะครับ
เรื่องในครั้งนี้เราอุปกรณ์มามอบให้กับ
ตอนนี้ก็จะเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับชื่อว่าโรงเรียนเทคนิคดุสิตนะครับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเทคนิคดุสิต
ครับ อืม
ครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลนะครับอยู่พื้นที่บนดอย
อืม
นะครับเด็กๆก็จะ ขาดแคลนนะครับทั้งเรื่องอุปกรณ์กีฬานะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับที่อยู่โรงเรียนเด็กส่วนมากแล้วก็ จะมากินนอนที่โรงเรียนนะครับเพราะว่าการเดินทางกลับบ้านนี่ค่อนข้างไกลนะครับก็จะไม่สะดวกในการเดินทางนะครับก็ จำเป็นที่จะต้องมีข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับสำรองไว้นะครับสำหรับ ครับ
อ่ะยังไงใครสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับหรือ สถานที่อนามัยโรงพยาบาลต่างๆครับก็เดี๋ยว
ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย
ติดต่อได้นะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ได้ครับ
พี่ใจดีดีกว่านะน้องใจดีแล้วก็โค้ชใจดีครับที่มอบอุปกรณ์นะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์กีฬาเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับสังคม ถือว่าไม่ใช่แค่เขาคนเดียวครับพวกคุณก็สามารถมาร่วมกับพวกเราได้นะครับยังไงต้องขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับเอาละครับแล้วก็เราจะมีอุปกรณ์กีฬาเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ภาชนะด้วยอะไรด้วยครับกับที่นี่นะครับทางที่ตชดตำรวจตระเวนชายแดนใช่ไหมฮะแนะนำตัวเลยครับพี่ครับ
ครับ ครับผมร้อยตำรวจเอกเสกสรรเกษตรเอี่ยมรองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าบกปทศนะครับ
อีกท่านครับ
ผมร้อยตำรวจโทสุพยศปทุมมา รองสารวัตรปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมครับ
อ่าวันนี้ครับเราคือมารับกันจริงๆนะครับมาจากที่จังหวัด
จังหวัดเชียงรายครับ
เชียงรายเลยนะครับโอ้โหอันนี้เป็นเชียงรายที่บ้าน
ครับ
แฟนหม่ำหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โอเคครับวันนี้เราได้เห็นอุปกรณ์แล้วรู้สึกมีความยินดี
ครับ
ยังไงบ้างครับ
ก็ก็ดีใจแทนน้องๆนะครับ
นะครับผม
ซึ่งเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ครับ
ซึ่งอยู่
คือคือโรงเรียนที่นั่นเป็นเป็นโรงเรียนที่เรียนหนังสือโดยมีคุณครูหรือมีใครเป็นคนสอน
มีมีครูตำรวจตชดเป็นคนสอนครับซึ่งมีนักเรียนอยู่เจ็ดสิบหกคนมีคุณครูอยู่อยู่หกคนครับ
อ๋อครับ คุณครูหกคน
ครับ
อืม แล้วอุปกรณ์นี่เราจะไปแจกจ่ายให้กับน้องๆทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับอุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมอบให้น้องๆซึ่งจะเดินทางในวันที่สิบเจ็ด
ครับ
นะครับและจะทำพิธีมอบในวันที่สิบเก้า
อ่าแล้วไงวันนั้นเราคงจะเห็นภาพ
ครับ เห็นภาพแล้วก็เดี๋ยว
เก็บภาพให้พวกเราดูด้วย
หลังจากนั้นจะได้ส่งภาพกลับมารายงานให้ ผู้มีจิตศรัทธาได้ได้ได้ทราบครับ
ต้องขอบคุณมากนะครับที่เป็นตัวแทนที่ไปรับมอบให้กับน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับครับ
ครับวันนี้ครับหมูจะแนะนำบุคคลคนนี้ครับซึ่งซึ่งเป็นอดีตทีมชาติไทยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้เกษียณอายุมาแล้วนะครับ แล้ววันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับฟุตบอลการกุศล ครับให้กับเด็กผู้ด้อยโอกาสที่จังหวัดเชียงรายด้วยนะฮะเป็นไงครับบรรยากาศวันนี้
ครับก่อนอื่นก็เสนอรายชื่อนิดนึงนะครับผมประภาส ฉ่ำรัศมีนะครับอดีตนักฟุตบอลการท่าเรือแล้วก็อดีตทีมชาติไทยนะครับ
ครับผม
นะครับวันนี้ก็ยินดีนะครับ สโมสรการท่าเรือยินดีต้อนรับนะครับรองรองแขกนะครับทีมสโมสรรองแขกนะครับที่มาทำกิจกรรมการกุศลนะครับมอบอุปกรณ์ให้แก่เด็กด้อยโอกาสในต่างจังหวัด
ครับ
โดยเฉพาะ กิจกรรมครั้งนี้ที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็มีความรู้สึกยินดีนะครับที่อย่างน้อยท่านรองแขกนะครับได้ทำกิจกรรมดีๆนะเป็นกิจกรรมที่แบบการกุศลครั้งนี้ให้แก่ เด็ก ต่างจังหวัดโดยเฉพาะเด็กจังหวัดเชียงรายครับผม
คือปกติแล้วนี่เกษียณอายุแล้ว
ครับ
นะครับผมก็ได้มีกิจกรรมเล่นฟุตบอลเรื่อยๆฟุตบอลการกุศลด้วยและสุขภาพด้วย
ครับ
และทราบข่าวว่ามีทายาทด้วย
ครับก็
ที่สืบทอดสืบทอด คือใครเอ่ย
ครับก็ตอนนี้ก็มีลูกชายนะครับชื่อพีรดล ฉ่ำรัศมีครับ ครับอดีตทีมชาติไทยตอนนี้เล่นให้กับสโมสรบุรีรัมย์นะครับครับผ้ม
โอ ถือว่าเป็นทายาทที่สืบทอด
ครับ
มาเลยนะครับในตำแหน่งตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งตอนนี้ก็ตำแหน่งเดียวกับผมที่ที่ผมเล่นสมัยก่อนนะครับคือมิดฟิลด์ครับ
เออถือเรื่องกองกลางด้วยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับที่อดีตทีมชาตินะครับได้คืนกำไรให้กับสังคมนะครับแล้วเป็นตัวอย่างเป็นเน็ตไอดอลสำหรับคนที่จะเป็นตัวแทนของประภาส
ครับ กองกลางใช่ครับใช่ครับ
ฉ่ำรัศมีในวันนี้ต้องขอบคุณนะครับแทนเด็กๆด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ